บทที่แปดงานที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นการต่อมอเตอร์เข้ากับ ต่อมอเตอร์เข้ากับ รีเลย์ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีงานนี้ก็จะมีรีเลย์แล้วหลอดไฟหนึ่งดวงจอ แอล ซี ดี บอร์ดอะดูโนไข่ปลาแล้วก็มี ถ่านด้วยนะครับ
ข้อที่สามนะครับ ผมจะมาอธิบายการทำงานนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟกับใบพัดนะครับ ก็ขั้นตอนที่หนึ่งถ้าเรากดเปิดนะครับ ก็จะติดทั้งคู่นะครับ
นี่
อันที่สองนะครับ ก็จะดับทั้งคู่นะครับ อันที่สามก็จะเป็น ปิดนะครับ
หน้าจอ แอล ซี ดี ก็จะปิดบิด ปิดนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับแล็บแปดงานที่สามนะครับ จะมาอธิบายโค้ดของการทำงาน ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการกำหนดขา จี พี ไอ โอ สำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ Lamp Relay in pin นะครับ ควบคุมรีเลย์หลอดไฟนะครับ มอเตอร์ in หนึ่ง มอเตอร์ in สอง in สองนะครับ มอเตอร์ อี เอ็น เอ ขาที่ต่อกับโมดูล แอล สองเก้าแปด เอ็น นะครับ เพื่อควบคุมมอเตอร์ ก็มี button pin นะครับ ขารับสัญญาณจากปุ่มกด อันต่อมาก็จะเป็น in relay นะครับ รีเลย์ทำงานเมื่อสัญญาณเป็น low แล้วก็นี้ก็ จะเป็น high รีเลย์ปิดเมื่อสัญญาณเป็น high นะครับ current mode นะครับ ก็จะเป็น เริ่มต้นที่โหมดที่หนึ่งนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวเก็บค่าสถานะปุ่มก่อนหน้านะครับ มาส่วนหนึ่งของ World Setup นะครับ จะเป็นการกำหนด กำหนดขา output สำหรับควบคุมรีเลย์และมอเตอร์นะครับ มาในส่วนของ Digital Write นะครับ ก็จะเป็น ค่าเริ่มต้นคือไฟติดนะครับ บวกกับมอเตอร์หมุนเมื่อกดครั้งแรกนะครับ แล้วก็ ก็แสดงข้อความบนจอ แอล ซี ดี นะครับว่าหลอดไฟหนึ่งติด มอเตอร์หนึ่งมอเตอร์ติดนะครับ on on นะครับทั้งคู่ ประมาณในส่วนของ While Loop นะครับ While Loop ก็จะเป็นการอ่านค่าปุ่มเท่ากับศูนย์นะครับ ไม่กดเท่ากับหนึ่ง แล้วก็มาในส่วนของ if else นะครับ if นะครับ ตรวจจับการกดปุ่มไม่กดปุ่มนะครับ ถ้ากดปุ่มจะเปลี่ยนโหมด current mode เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับ ถ้าเกินสามให้กลับไปโหมดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเปิดไฟจอ แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลือกโหมดนะครับ มาในส่วนของคำสั่งสวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์เลือกโหมดนะครับ ในโหมดหนึ่ง on นะครับ ไฟเปิดมอเตอร์หมุนเต็มนะครับ แสดงข้อความและมอเตอร์บวกมอเตอร์ on นะครับ ก็ในเคสที่สองนะครับ ก็จะเป็นโหมดสองนะครับ ก็คือ off ไฟมอไฟปิดนะครับ ไฟดับมอเตอร์หยุด แสดงข้อความ all off นะครับ มาในส่วนของเคสที่สามนะครับ ก็จะเป็น โหมดสามจะเป็นการ sleep นะครับ ปิดไฟและมอเตอร์ แล้วก็ทั้งหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ให้ดับทั้งหมดเลยทั้งสามอย่างนะครับ ก็จะตั้ง delay ไว้สองร้อยนะครับ delay เพื่อ การเพื่อกันการกดปุ่มเด้งหลายครั้งนะครับ ครับขอบคุณครับ